ท่านผู้ชมครับจะพาท่านผู้ชมไปส่องเลขเด็ดกับเลขธูปเสี่ยงทายงานบุญสังฆทาน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านจุดกับมือครับ เห็นบอกว่าผู้ใหญ่จุดทีไรเข้าทุกงวด ไปชมบรรยากาศกันครับ เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่วัดบ้านหนองแวง ตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ครับ โดยชาวบ้านในชุมชนร่วมกันถวายสังฆทานอย่างพร้อมเพรียง มีการจัดทำโรงทานเพื่อแจกจ่ายอาหารและเครื่องดื่มให้กับผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่คนชรา ผู้สูงวัยมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยความศรัทธา หลังจากที่ประกอบพิธีเสร็จสรรพเรียบร้อย คุณพ่อคุณแม่คุณพี่ทั้งหลายที่ไปร่วมงานก็รอครับ รอทายกทายิกาประกาศผลแล้วครับแม่ทายกเมื่อไหร่จะประกาศผล ไม่ใช่ประกาศเลือกตั้งพรรคนะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะประกาศอะไรครับ ประกาศยอดบริจาคครับ บริจาคที่ใส่บาตรนี่ครับ เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคดีครับ ในงวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้แหละ ยอดบริจาค 39610 39610 แม่ขาดตัวเดียวครับจะ 6 ตัว <laughs> 39610 เอาละได้แล้วคนได้แล้วก็พากันจดนะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่อีกแล้ว <laughs> แต่ไฮไลท์สำคัญมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่อีกช็อตหนึ่ง อีกช็อตหนึ่งครับช็อตสำคัญเลย ช็อตนี้เป็นช็อตสำคัญแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพากันไปส่องตัวเลข ซึ่งไม่ใช่ใครอื่นคนที่จุดเนี่ยมือฉมังเลยนะครับ มือฉมังระดับอำเภอระดับตำบลเลย จุดเมื่อไหร่ออก จุดเมื่อไหร่นะครับ ออกทุกงวดนะครับ เจ้ามืออั้นแน่นอน <laughs> เจ้ามือนี่เตรียมอั้นแล้วเฮ้ยผู้ใหญ่บ้านคนนี้จุดเมื่อไหร่นะเจ้ามือนี่เตรียม อั้นเลขนี้เลยอ่ะไปดูครับตัวเลขที่ผู้ใหญ่บ้านจุดนะครับ มีตัวไหนชาวบ้านก็พาเป็นส่องอ่ะลูกบ้านนะก็พากันส่องเลยครับส่องเลขธูปเสี่ยงทายที่ผู้ใหญ่บ้านจุดเนี่ยจะเอางวดนี้จะเอาแบบหนักๆนะจะเอาแบบหนักๆเด็ดๆนะเจ้ามือก็เตรียมอั้นแล้วนะ <laughs> เจอผู้ใหญ่บ้านคนนี้ทีไรนะเจ้ามืออั้นทุกทีฮะเอาเด็กๆก็พากันไปส่องเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหพากันไปส่องเลยได้ตัวไหนดูบรรยากาศกันครับเนี่ย
เป็นปีที่แล้วเนาะ
ปีที่แล้วนี่
อ๋อ
โอ้ผมว่า
อืม
กันบ่917นี่แหละ
อืม
ปีที่แล้ว
แต่ว่าจุดงานเพศนี่มักสิออก
ออกเลย ครับ ออกครับ
เลขสิออกโอ้ก็เลยได้จุดธูปเนาะ
ครับ ครับผม
เออเอา
ไอ้
ศรัทธาเป็นบุญเดียวกันมาโดยตลอดเมื่อถึงเวลาก็เลย ไปมาหาสู่กันจังซี่แหละ ถือว่าเป็นช่วง
ศูนย์
บุญช่วงฤดูกาลเข้าพรรษา
ตัวไหนก็ เออ
เฮาวางเว้นจากแต่ก่อนเนี่ย
เอ อ 059 เนาะเอ้ย
ไปลงวัดใดนี่พระคุณเจ้าบ่ต่ำกว่า60รูปนะ
9เป็น6
สมัยนึกย้อนไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมานี่
เออ อ๋อ
ตำบลจากหนองหลวงแยกไปเป็นคำผงแต่ก่อนเฮารวมกัน
เออ
เลขงามเลยเนาะ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
แต่ก่อนนี่ มีวัดทั้งหมดนี่16วัด
บอกย่าแล้ว
หนองหลวงครับผมนี่ถวายภัตตาหารเพลหมุนเวียน
มันจะได้ใส่ใจมันสูงอยู่พอสมควร
แช่ไอ้ คนตะพ่นเลย
ครับโอ้ท่านผู้ใหญ่
นะครับ ฟังมอง
เลขที่ได้คือเลขอะไรครับโอ้นี่ เลขไหนฮะ059เอ๊ะใช่หรือเปล่า เอาท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะเห็นตัวไหนพิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยนะว่า059เหมือนผมหรือเปล่าผมเห็นแหละผมเห็น059ครับ หลายคนในงานก็ให้ความสนใจครับพอได้ตัวเลขก็ไปที่แผงลอตเตอรี่เนี่ยแหละครับโอ้โหไปหาซื้อลอตเตอรี่ครับ <laughs> มีหรือเปล่าหมดเกลี้ยงแผงไม่มีครับคนที่ไปก่อนได้ตัวเลขก็ไปก่อนเลยไปหาซื้อซื้อเก็บไว้ ส่วนคนที่ช้าก็อดละครับไม่มีครับเกลี้ยงแผงนะครับซึ่งหมายเลขที่ได้เนี่ยไม่เหลือแล้วนะฮะ059 59 56อย่างนี้ไม่เหลือครับ ไม่มีในแผงแล้วเกลี้ยงแผง งานนี้ถือว่าทั้งได้บุญทั้งได้เลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชค059ใครชอบตัวเลขนี้บ้างครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับเอามาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชค ขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ